สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับสองคนนะครับ นี่คือแม่ผมนะครับ และนี่ก็ก็คือผมนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่น
เบเบ้
เบเบ ด มาก่อนอื่นเราเลือกเบเบดเลยแม่เลือกเลย โอเค แม่เลือกในชิวน้ำเงินนะครับ ส่วนผมนี่ ดานบัตเตอร์ครับ พระเอกแท้นี่ แล้วก็ก่อนอื่นผมก็จะประกอบก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะประกอบให้แม่ผมก่อน เอาตรงนี้ใช่ไหม
Thank you.
ดานบัตเตอร์โคตรแรงโคตรเท่ เทพแต่ของปลอม ผมต้องประกอบให้แม่ผมอีกแล้ว ดูเบเบด
อันนี้ชูดยังไงล่ะครับ ไม่มีที่ชูดครับ อ๋อ โอเค โอเค โอเค
เอื้อ โอเค งั้นก็สลับ อันนี้เป็นของแม่ผมนะครับ เอาไปเลย มาดูกันเลยนะครับ ฮึบ Ready set อ้าว ไม่ใช่ ไปกัน Ready set three two one go shoot ไปเลย ไปเลย ไปนะครับ นายมอเตอร์โคตรแรงหวาย เดินในชิวตี โอ้โห กระเด็นเลยเรา โอเค round two เปลี่ยนดีกว่า เต่าขนองดำนะครับ
นี่คือตัว
ในชิวน้ำน้ำเงิน three two one go shoot นี่เลยนะครับ รอบนี้เต่าขนองจะไม่แพ้ เต่าดำ เต่าดำ เอ้า นี่ ตีทีเดียว กระจุยเลย โอเค ต่อไปตัวเดิมครับ แต่รอบนี้จะไม่ใส่ด้านจับ เจ้าพระเอกด่านบัตเตอร์ ยังไงนี่ สามสองหนึ่ง ยิง ตีไปทีนึงแล้วครับด่านบัตเตอร์ ใครวิ่งหนีเร็วจังเลยครับคุณนายชิว เอื้อ พระเอกเก๋ ของปลอม อันนี้ก็ของปลอม แต่ดานบัตเตอร์จะไม่ยอมแพ้ เราต้องสู้ เข้าใจไหม ไป
อยู่นานมากเลยตัวเนี้ย เปลี่ยนตัว I change เต่าขนอง
เต่าขนองดำนะครับ ของแม่ผม หนึ่งสองสามยิง ลงทีหลังอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ โอ้โห เติมพลังครับ ไม่ทำไมดานบัตเตอร์มันกาก กากแม่งแม่งไหนบอกว่าเป็นของพระเอก พระเอกกากมาก
สู้เต่าขนองก็ไม่ได้
มา เต่าขนองทอง
ตัวนี้เก่งมากเลยนะคะ ปล่อยลำแสงสีเขียวด้วยค่ะ
เต่าขนองเจอกับเต่าขนอง ชุด เต่าขนองทองของคือของผมเต่าขนองดำของแม่ผมนะครับ ไปเลยไปเลย ผมมันแรงอ่ะ นี่ ไป
ยังไงแม่ก็ชอบตัวนี้สุด
Three two เดี๋ยวเดี๋ยว three two one go shoot เอาเลย
โอ้ตายโอ้ตาย
ตีสองที กระจุยเลย ดู เอาไงอะ ดานบัตเตอร์พระเอกแท้แล้วครับ ตีแรงนะ
พอใจไหม
ต่อไป
เปลี่ยนตัวมาก
ในชิวเขียว
เจอกับ
ในชิวเขียวเจอกับเต่าขนองนะครับ นี่สายโจมตี Three two one go shoot ในชีเขียวชนะนะครับ โอเค ในชิวฟ้าเจอกับเต่าขนองดำ three two one go shoot ต่อไปเจอสายโจมตีจากลานบัตเตอร์ ลานบัตเตอร์ นี่
โอ้ยกระเด็น
กระเด็นกระดอน เป็นไงเต่าขนอง
พระเอกวะล่ะ
เออใช่แล้ว อยู่นิ่งด้วย
เสถียรสุดๆ
ใช่ เราใช้จุดนี้ หรือไม่เอา
ไม่เอาครับ
เสริมความแข็งแกร่ง จุกนี้ยักษ์นะ มันใหญ่แล้วมันใส่ยาก Three two one go shoot
โอ้โหวิ่งไปทั่วโอเดสโอเดส
นี่
กากแท้
จุกติด เอาออกไม่ได้ ด่านบัตเตอร์ เจอกับเต่าขนอง ทองนะครับ three two one go
ก็
เนี่ยมันของจริง ไม่ใช่หมายถึง มันแรงของจริงนะครับ มันไม่ใช่เบเบแท้ three two one go ไปเลย
ทำไมคนไม่สวดมนต์บางคนกลับสงบกว่าเขาไม่เคยถือศีลครบห้า
อย่าอย่า อย่าดู
ไม่เคยสวดมนต์ก่อนนอน ไม่แม้แต่ไปวัดแต่
โอเค
แพ้ค่ะ
มันกาก เราใช้ตัวนี้เพื่อมันจะแรง three two one go เอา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 แต่ผมแรงกว่า เนี่ย
นั่น พระเอกอะไรนี่
ใช่แล้ว
แม่พระเอกนอนเก่งจัง อ้าว เอสมอลเล่เลย
นี่ เอาเอาตัวนี้ เอาไปเลยครับ
ทำไมให้ตัวเก่งแม่ครับ
มันอาจจะกากกว่าก็ได้ถ้าถ้าไม่ชูดอ่ะ
<laughs> มันอยู่ที่ฝีมือคนชูใช่ไหม
ได้ three two one go
จริงด้วย
โอ้มันแรง ดู ไป เจอกับอะไรสวยๆสิ
ไปกันต่อ
เอาแบบเอารวยๆอ่ะ อย่างเช่นนี่ ผมมีเบเบดอยู่ห้าตัว ตัวที่หนึ่ง เต่าขนองทอง ตัวที่สอง เต่าขนองดำ ตัวที่สาม ในชิวน้ำเงิน ตัวที่สี่ ในชิวเขียว ตัวที่ห้า ดานบัตเตอร์ พี่บอสใหญ่ น้องบอสใหญ่นะครับ เลือกได้เลยครับ เต่าขนองดำนะครับ เต่าขนองดำ เจอกับ ดานบัสเตอร์ Three two one go ทำไมชุดทีหลังอีกแล้ววะ เอานี้ชุดง่าย
อันนี้ถนัดกว่า
นี่ ขนาด ขนาดเต่าขนองชุดทีหลัง การบัตเตอร์ยังเอาไหวอะครับ เป็นไง เป็นไง รอบนี้ชุดพร้อมกัน Three two one go shoot
โอ้ย
โอ้โห ผมแพ้รอบนี้ แตกกระจุยเลย
นี่ไปเล่นคอนโดไม่ได้แล้วเนี่ย
แม่ผมพูดถูก มันหนวกหู ห้องข้างๆเขา มันอยู่ที่กรุงเทพ มันเป็นตึกอะครับ Three two one go shoot อ้าว เต่าขนองชนะ
มีตังค์จับตัวอะไรใหญ่
ไปมันไม่ต้องไปสนใจมันครับ สัตว์เลี้ยงผมเอง แมวผม เอาเลย three two one go shoot ไปเลย มาถึงแป๊บเดียวเต่าขนองรั่วครับ เต่าขนองจะแพ้ไหม นี่มีจริงๆด้วย โอ้โหย ไป เลือกตัวไหนก็ได้ นอกจากเต่าขนองดำ เลือกเลือกเลือก นอกจากตัวนี้ ในชิวเขียวนะครับ มันโชว์ให้คนดูก่อน อันนี้ของแม่ผม อันนี้ของผม three two one go shoot เริ่มใหม่เริ่มใหม่ รอบนี้ไม่นับ three two one go shoot
โอ้โอ้ตะปุ่ม
ผมใช้เองก็ได้ เอาไปเลยด้ามจับ เดี๋ยวผมใส่ให้ เอาอย่างนี้หรืออย่างนี้
ได้หมด
โอเค แมวร้องใหญ่ละ คนกำลังจะทำคลิปเนาะ เอาไปเลย รอบนี้มันจะแรงกว่าเดิมอ่ะ ดานบัตเตอร์ เอ้า ดานบัตเตอร์ ได้แล้วมันได้แล้ว มันมันหมุนเยอะขนาดนั้นแม่ three two one go shoot ดูดูดานบัตเตอร์ โอ้โห มันหมุนล้อมเลย โอ้โห มันแรงจัดอ่ะ เบเบดผมมันแรงอ่ะ มันพุ่งอ่ะ ใครจะมาสู้กับผมบ้าง อยากเจอ big boss ก็ก็คือปีศาจรถ แล้วก็ White Tiger White Tiger นี่ตีผมกระจุยไปตั้งนานละ ขนาด White Tiger กับ Phoenix Wing อ่ะ ผมไม่มีนะ Phoenix Wing ของเพื่อนผมอ่ะ เอาไปตีกันอ่ะ White Tiger ตี Phoenix Wing ของเพื่อนผมแตกเลยนะ โอ้โห White Tiger มันของจริง ไปไปกันต่อครับ ดันบัสเตอร์ เอาโชว์ให้คนดูก่อน นี่เต่าขนองทอง Three two one go shoot
โอ้
โอ้โห แรงเกินไปจนออกสนามเลยครับ ขนาดยังไม่โดนเลยนะเนี่ย โอ้โห มันพุ่งจริง เดี๋ยว อันนี้ก็พระเอก มันพุ่งอ่ะ ไปกันต่อครับ แค่นั้นแหละ แค่นั้น three two one go shoot นี่แป๊บเดียว เนี่ย
พุ่งเนาะ
ใช่ ถ้าอยากได้เอาไป สามคืน
เนาะ เปลี่ยนตัวดีกว่า คิดกันหน่อย
หันตูดให้ด้วย
<laughs>
คิส เอาไป ในชิวเขียวเจอกับเต่าไม่ใช่อะไรนะดานบัตเตอร์ทรีวันโกชุด นี่ โอ้โห เมื่อกี้ วิ่งแรงมากเลยครับ โอ้โหขนาดยังไม่โดนเลยนะเนี่ย ไม่ได้กันและคุณดานบัตเตอร์ ให้คุณแรงขนาดนี้คุณเทพมากเทพเกินไปจน
แม่ไปเอายาแก้ไอก่อนนะ
โอเค รอก่อนนะครับมาแล้วนะครับ นี่ ดานบัสเตอร์ไม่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 ออนให้ก็ออนให้ ตัวนี้ ออนให้เลยนะ เอาตัวเทพเทพไปเลย แบบชูเต็มแรงเลยสุดชีวิตเลย three two one go shoot อยู่นี่นะครับ เรียบร้อยขนาดยังไม่โดนเลย ป้องกันตัวแล้ว ไอเบเบมันรั่ว มันไม่เก่งเลยตัวเนี้ย โอเค ขอตัวนี้ เลือกเลย ต่อขนองดำเจอกับ แดนบัตเตอร์หันตูดให้ด้วย นี่นะครับ ท่านผู้ชม วันนี้จะมาประกวดรอบสุดท้ายนะครับ พี่ทวนโกชุด นี่
โอ้
แดนบัตเตอร์ตีทีเดียว สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับขอบคุณครับ